ครับก็ การเป็น LGBT ของผมนะครับ ก็ ผมรู้สึกตัวเองมาก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมา came out ตอนประมาณ ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี2นะครับ
จริงๆแล้วผมคิดว่าตอนนี้สังคมอ่ะ ทุกช่วงวัยแล้วก็ทุกเพศ ตอนนี้เขายอมรับกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือว่าทุก generation ที่ผมได้รับรู้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้ ใครที่เป็น LGBT หรือที่มีความไม่มั่นใจตัวเองหรือแอบซ่อนอยู่ภายในใจตัวเองอย่างเงี้ยอยากให้มั่นใจแล้วเปิดเผยตัวเองออกมา แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันสุพรรณบุรีนะครับ เรากำลังจัดงาน Suphanburi Free Heart นะครับ ทุกคนทุกเพศทุกวัยเป็นเพื่อนกัน จริงๆเราเองนะครับอยู่ในสังคมเนี่ยทุกเพศทุกวัยเราคือเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ ก็กิจกรรมในวันนี้ที่เรารณรงค์คือว่าทุกเพศทุกวัยนั้นเราก็มีคุณค่าเท่าเทียมกันท่านในการจัดงานเนี่ยคือเราต้องการให้สภาพสังคมเนี่ยมีการยอมรับในเรื่องของทุกเพศและที่จริงเนี่ยเรื่องเพศก็เป็นเรื่องสภาพของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าทุกคนนั้นมีคุณค่าสามารถจะทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ด้วยความสามารถของทุกๆคนนะครับ เรื่องเพศไม่ได้เป็นข้อจำกัด แต่ว่าพวกเรานั้นก็อยากจะให้รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับพระราชบัญญัติที่อยู่ในสภาที่เรากำลังดำเนินการอยู่เรื่องคู่ชีวิตอยู่นะครับ
กล้องวันนี้เป็นไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจอะครับที่ได้มาเพราะว่ามันเป็นการขับเคลื่อน LGBT สิทธิต่างๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ซึ่งผมอยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
โอเค พอดีท่านรัฐมนตรีส่งวิดีโอมาให้ด้วยอยากจะให้ฟังเสียงพอดีท่านไปติดภารกิจที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยมาไม่ได้
ครับ
ก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LGBT+ ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมต้องขออภัยนะครับที่ไม่สามารถไปร่วมกิจกรรม Free Hug Free Heart ที่สุพรรณบ้านเราได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับกำลังมาเซ็นสัญญากับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของสวิสเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายคาร์บอนเครดิต แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาว LGBT+ ทุกคนนะครับในการที่จะต่อสู้นะครับที่จะให้ได้มาซึ่งสิทธิ์แล้วก็ความเท่าเทียมกันในการที่จะดำรงทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะทางกฎหมายหรือในอีกหลาย ๆ มิติ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจมาช่วยกันทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั้น เป็นจังหวัดที่ LGBT+ friendly ให้ทุกคนนั้นมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในช่วยกันทำงาน มาทำให้สังคมไทยสังคมจังหวัดสุพรรณของพวกเรานั้นนะครับมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นมา วันนี้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกิจกรรมด้วยได้ ถ้าหากอยู่ด้วยกันนะครับผมไปงานนี้แน่นอน แต่อย่างน้อยเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง Pride ของพวกเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เรามีสายนาฬิกาอย่างน้อยนะครับมีเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าอย่างไรเสีย พวกเราทุกคนจะช่วยกันสนับสนุนการทำงานนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกลุ่ม LGBT+ ทุกๆคนครับขอให้โชคดีครับ
ตั้งแต่ came out มาเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันของตัวเองที่ดีที่สุดเนี่ย เป็นการที่แบบเราไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อใครอะครับ คือเรามีความสุขด้วยได้ด้วยตัวเอง